ผมหาตัวเจ้าของคนที่ส่งดาบมาให้ผมได้ละ คนที่ส่งดาบมาให้ผมคือ PUBG MOBILE นั่นเองครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ใครที่ไหน มูเนลูอ่ะอ่ะอ่ะสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LookBazChannel ค่ะ วันนี้ลูกบาสก็จะมาเปิด RP นะคะ Royal Pass A ห้า ว่าในรอบนี้จะมีของรางวัลอะไรบ้าง วันนี้เราก็ได้รับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีจากทาง Wizzard Gaming ด้วยนะคะ
Okay, okay, okay.
All right.
Yeah. Wizzard Gaming เติมเกมทุกคนทุกที่ที่คุณเติมเกม
Like what?
เติมก็จะง่ายก็จะปลอดภัยต่อไปราคาถูกกว่าเติมเอง มีให้พวกคุณเลือกหลากหลายไม่ว่า add ไลน์หรือว่าแค่จะทักเพจ เติมเกมในราคาพิเศษ Wizzard Gaming yeah Let's go PUBG หรือว่า Valo ไม่ว่าจะ Free Fire หรือว่า ROV เติมถูกเติมง่ายเติมสบายกว่าใครแน่นอนก็ต้องเป็น Wizzard Gaming ไอ้ไม่ตอบไวแดชชูไม่นอนนิ่งเขาระบบตัวที่เว็บเดียวไม่มีชิงเข้าไปเติมเข้าไปเติมเกมที่ Wizzard Gaming yeah กรา กรา
วันนี้นะคะเราจะมาเปิด RP กันนะคะ แล้วก็วันนี้ได้สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากร้าน Wizzard Gaming นั่นเองนะคะ เขาให้ UC ลูกบาสมาแล้วก็เราได้คืนด้วยนะคะ เป็นโบนัสเติมเงิน UC นะคะ จากกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ลูกบาสก็ได้เพิ่มมาอีกเป็น เก้าพัน UC นะคะ ตอนเนี้ยเนี่ยของขวัญเติมเงินใช่ปะเริ่มแล้วนะคะสำหรับใครที่รอคืน UC เมื่อตอนเราเติมเข้าไปในเกมนะคะ ก็กลับมาแล้วเนาะ comeback มาแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เขารับไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็ได้เพิ่มมาเป็น เก้าพัน UC นะคะ max สุดก็คือเติมถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะก็จะได้ UC คืนกลับไป หกพัน กว่า เยอะมากดูดิได้ UC คืนโคตรคุ้มเป็นกิจกรรมโบนัสเติม UC ที่คุ้มมากนะคะ ก็วันนี้ลูกบาสฝากร้าน Wizzard Gaming ด้วยใครที่จะเติม UC เนาะอันนี้ rate ตามนี้เลยค่ะ ทางร้านนะคะ เริ่มต้นที่ หกสิบ UC เติม ยี่สิบเก้า บาท ก็จะได้คืน หกสิบ UC นะคะ ตามรูปที่เขาขึ้นเลยนะ ทุกคนสามารถแคปรูปไปได้นะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดด้วยนะคะ ถ้ามาจากช่องเขานะคะ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง LookBazChannel นะ ก็ตอนนี้นะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ไป สี่ร้อยห้าสิบหก ได้เวลหนึ่งถึงห้าสิบ แต่ถ้านี่เลย rate ตามนี้ถ้าใครมีงบเยอะนะคะ อยากได้ร้อยเลยอ่ะก็ตามนี้เลยค่ะ เก้าพันห้าร้อยสี่สิบหก UC ได้เวลร้อยก็ประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาท ก็อยากเติม UC อยากเติม Royal Pass อยากเปิด RP อยากเปิดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ฝากร้าน Wizzard Gaming ด้วยโอเคปะมันจะมี UC เจ็ดร้อย เปิด เจ็ดร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งพันเก้า หนึ่งเก้าสองศูนย์ อันนี้มันก็จะได้ของเลยซื้อล่วงหน้าไม่ต้องทำภารกิจ จริงๆเติมแค่นี้ก็ได้ค่ะ RP อัปเกรด หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะได้ สี่ร้อยห้าสิบหก UC ไง ไปดูก่อนไปดูก่อนว่ามีอะไรมั่ง ขออนุญาตดูก่อน ชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรวะเนี่ยชุดเนี้ยเหมือนชุดต้อนรับเทศกาลตรุษจีนใช่ไหมจิ้งจอกเว้ยชุดแรกก็สวยแล้ว จิ้งจอกมรณะ แล้วก็มีหมวกจิ้งจอก ลายเครื่องบิน เครื่องบินก็สวย ลายคืนปริศนา มีหมวกนิมิตจิ้งจอก ท่าเต้นเหรอ นักสู้ไซเบอร์ เวลสี่สิบ ชุด นักสู้ไซเบอร์เหมือนกัน แล้วก็มีหน้ากาก มี ยู ซี คืนด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ในแต่ละขั้นก็จะมี ยู ซี มีเศษแบคทีเรียล มีปืน เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ มีรถบัสด้วยเหรอ เฮ้ย รถบัสน่ารัก รถบัสตะลุยรัตติการ เฮ้ย รถบัสโคตรเท่น่ารักวะ ดูรถบัสดิ ไอ้รถที่มันมีในโหมดทะเลทรายปะเฮ้ย มีอันนี้คืออะไรอ่ะ มีอัปเกรดด้วย กระทะเหรอ เป็นใบ เป็นพัดอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย สวยอ่ะ นี่มันต้อนรับเทศกาลเอาใจคนจีนชัดๆเลยนะนี่ มีฟีดด้วย กระทะมีฟีดด้วยเวอร์ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ มีอะไรอีก ขอไปดูเวลท้ายก่อนดิ ชุดพูด พูดพิศวงเหรอ เฮ้ย มันเปลี่ยนสีได้ด้วย อ๋อ เหมือนชุดอื่นๆ เดี๋ยวนี้ อาร์ พี ชุดเวลร้อยนี่เปลี่ยนสีได้หมดแล้วเนาะ มี เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด อัพปะ เอ็ม เจ็ด มีอะไรพิเศษปะ ไม่มี
น่ารักเหมือนเดิม ขอเสียงเด็กผู้ชายหน่อยครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณหนึ่งร้อยดาวพี่ thank you thank you แต่วันหลังไม่ต้องนะ เฮ้ย โย ขอบคุณครับ ขอบคุณต้าวิวัฒนาการ เวลเจ็ดสิบได้รถตุ๊กตุ๊กอ๋อ ก็ประมาณนี้นะ นี่เป็นรูปโปรไฟล์เวลหกสิบห้า ก็ไม่น่ามีอะไรละ เครื่องประดับ กระเป๋า กระเป๋าสวย ไป เราไปเปิดกันเลยละกัน เดี๋ยวเรารับฟรีก่อน อันนี้รับฟรีมาแล้ว อัพหนึ่งพัน ซื้อตัวนี้เพื่อรับการ์ดภารกิจ อี แซด ฟรี เรียบร้อย จิ้งจอก หมวกจิ้งจอก ใบซุ่น ลายเครื่องบิน หมวกนิมิตจิ้งจอก วินก็เอามีวินด้วย นักสู้ เต้นฉลองไก่ เรียบร้อย เราได้มาแล้วนะคะ ถ้าเปิด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เมื่อกี้ใช่ไหม ก็จะได้เลเวลสามสิบแปด เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มระดับกันนะคะ การ์ดคะแนน อาร์ พี ใช้ นักสู้ไซเบอร์ หน้ากากไซเบอร์ ใครมีการ์ดของซีซั่นนี้แล้วก็อย่าลืมใช้นะ ซื้อแพ็กเกจเพิ่ม เวลร้อย โอ้โห หมดพอดีเลยค่ะ ยู ซี ถ้าใครอยากให้ร้อยไปไวก็งบประมาณ น่าจะเติมประมาณ แปดพันป่ะสาเติมให้เขา สองหกแปดศูนย์ บาท เขาได้มา แปดพันหนึ่งร้อย ยู ซี เขา เขาเติมมา rate นี้ แล้วก็เขาไปรับในนี้ รับคืน รับอันนี้คืนมาในเกม โบนัส ยู ซี แล้วเขาก็ได้คืนมาเพิ่มได้ ยู ซี มาเพิ่มนะคะ ก็เป็น เก้าพัน กว่าวิไม่ไม่แพงเลยอะถือว่าเปิด อาร์ พี ร้อยแค่ไม่ถึง สามพัน ทุกคนได้เต็มแม็กนะคะ แล้วเราก็มาซื้ออันนี้ต่อ อัพ อาร์ พี สิบ ระดับ แต่เราอัพ หก ขั้นก็ หกพัน ร้อย และอันนี้ก็เล่นเกมเก็บแต้มภารกิจให้ครบ แล้วมันก็จะได้ ยู ซี คืน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือได้คืนหมดอะที่จ่ายไป หกพันอะทุกคน ถูกมาก พัดมาแล้ว ว้าว ว้าว ว้าวโอ้ว้าว สวยมาก ไปอัปเกรดกระทะกันต่อครับ ท่านผู้ชม นี่เราได้เวลหนึ่งมาใช่ป่ะ เราจะอัพเลยเป็นเวล แล้วก็อัปเกรดแบตทีเรียลหนึ่งอัน อุ้ยแบตทีเรียลที่เขาได้มานี่เขาได้จากคืนอันนี้ด้วยนะ ทุกคนเติม ยู ซี เข้าไปทุกคนก็จะได้ท้ายอยู่แล้ว ไม่ต้องไปหาท้ายเพิ่ม มันได้จากที่คืน ที่คืน ยู ซี อ่ะ เนี่ยได้มาจากตรงนี้ ได้มาตั้งสองอันเนี่ย ล้ำไม่เลิกแล้วดิ <laughs> เอ๊ะ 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 แป๊บนึงนะ ผมไปเอาดาบก่อน ผมหาตัวเจ้าของคนที่ส่งดาบมาให้ผมได้ละ คนที่ส่งดาบมาให้ผมคือ PUBG MOBILE นั่นเองครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ใครที่ไหน มูเนลูอ่ะอ่ะอ่ะวันนี้ค่ะทุกคนอยากโดนฟันนะครับ สามารถเข้ามาฟันกันได้ใน PUBG MOBILE เวลาเพลงมันนานมาก หยุดเต้นได้แล้วหนูดีดอะไรก่อน ผมอยากได้ท่านั้นน่ะ มันยังมีอยู่ปะไอ้ท่าเต้นเซ็กซี่อ่ะ นี่อยากได้ท่านี้อยากได้ท่าเนี้ยท่าไม่ค่อยท่าไม่ยั่วจานฮึบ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 เราจะเอาท่านี้กันนะครับ ในงบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี เท่านั้นมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ลดอยู่เนาะเติมไปเลยแล้วกัน โอ้ยได้มาแล้ว ซื้อ ยู ซี เพิ่ม ท่าอะไรอีก ท่านี้ไม่สวย ท่าอะไร <laughs> ผมจะลวกอะท่าทำไมอันนี้แพงจังอะ
อืมน่ารักชะมัดเลยอืม
เอาดีไหมอะ เอาท่านี้ดีไหมเฮ้ย โอเคเสร็จแล้ว และนี่ก็คือ Royal Pass นะคะ เป็นชุดใน เฮ้ย มันเปลี่ยนสีได้นี่นะ สีอะไรดี มันก็ต้องสีพื้นฐานหรือเปล่าถึงจะสวย เฮ้ย มีอัปเกรดอะไรอีกอะใช้เท่าไหร่เนี่ย ที่อัปเกรด มีนะโอ้ยมียี่สิบห้าใบเหรอ อัพไปเลย อัพหมดแล้ว เปลี่ยนอะไรได้มั่งเนี่ย เปลี่ยนสี accessory โบเหรอ แดงเป๊ดไปเลย นี่โบ ลูกเล่นเยอะรายละเอียดรองเท้า สีเดิมมันก็สวยอยู่แล้วอ่ะ ให้มันเข้มๆขึ้นแล้วกันเนาะ เข็มขัดเหรอ เอาให้มันสว่างขึ้นอ่ะ ของตกแต่ง อ๋อข้างหน้า โอ้โห แทบไม่เห็นหรอก เอาจริงอ่ะ เข้าไปในเกมอ่ะ เครื่องประดับผม สีเดิมมันสวยอยู่แล้ว แค่ให้เข้มขึ้นพอ ตกลง โอเค อุ้ยทำไมมันเหมือนไม่แดงเลยอ่ะ <laughs> เป็นไง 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 ชุดผมเท่เปล่า ชุดผมเท่เปล่า เออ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 ทำ
เฮ้ย ชุดหมี
ฮะ ชุดจีน
อ๋ออ่ะ
แล้วมันก็เต้นตลอดไม่หยุดเต้นด้วย
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna